สวัสดีค่ะ พบกับกิฟปาริชาวิมลธนาชัย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว หมู่บ้านม้งดอยปุยแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีมัคคุเทศก์น้อย ซึ่งเป็นเด็กในชุมชนคอยบริการให้ข้อมูลการท่องเที่ยว นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนแล้ว ยังเป็นพื้นที่ของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอีกด้วย วันนี้นักข่าวพลเมือง C Reporter กลุ่มเครือข่ายลัวและปากากยอจะพาเราไปทำความรู้จักกับมัคคุเทศก์น้อยกันมากขึ้นค่ะ
ปัจจุบันหมู่บ้านม้งดอยปุยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้เด็กในหมู่บ้านให้ความสนใจกับการเป็นมัคคุเทศก์มากขึ้น
แนะนำดอกไม้ธรรมชาติให้นักท่องเที่ยวดู แต่ตัวนี้คือต้นที่ปลูกแล้วคือสามารถฉีกไปสุกได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ
น้องซาทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์พาพวกเราเดินชมสถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้านม้งดอยปุย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของน้องซาเอง
ก็ได้ค่ะแต่คือถ้าสูบแล้วเป็นสิ่งเป็นสิ่งเสพติดด้วย เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งด้วยค่ะ แต่อันนี้รุนแรง สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตมิดาหันวชิรานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าค่ะ เรียนอยู่สถาบันอาชีวศึกษาเชียงใหม่ค่ะ ค่ะพวกหนูนะคะก็เป็นเยาวชนที่ดอยปุยนะคะ เป็นเด็กไกด์เมื่อก่อนสมัยเด็กๆนะคะ ถ้าจะถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับประวัติดอยปุยนะคะ มาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ ที่นี่นะคะมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะค่ะ มีอะไรดีๆหลายอย่างค่ะ
น้องซาเป็นเด็กบ้านม้งดอยปุยที่มาเรียนในตัวเมือง ในช่วงปิดเทอมน้องซาจะกลับมาช่วยหารายได้ให้ครอบครัว ด้วยการเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวในหมู่บ้าน
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นบ้านตัวอย่างค่ะเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนนะคะจะเป็นทำเป็นบ้านตัวอย่างเนาะเมื่อก่อนบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่สมัยนี้บ้านเป็นอย่างอื่นหมดแล้วเนาะถ้าสามารถดูอันนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างถ้าสามารถเปรียบเทียบได้ไปดูในหมู่บ้านเลยมีความรู้สึกดีใจค่ะที่แบบเราสามารถพาคนอื่นเที่ยวหมู่บ้านเราได้เราสืบทอดความรู้จากหมู่บ้านเราให้คนอื่นรู้
น้องซาเริ่มเป็นมัคคุเทศก์ตั้งแต่เด็ก โดยได้รับการฝึกอบรมจากรุ่นพี่มัคคุเทศก์และผู้ใหญ่ของหมู่บ้าน จนสามารถนำนักท่องเที่ยวเดินชมสถานที่ต่างๆ และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ฉันจากเขานั่งทำกันในนั้นเลย
น่าจะรายได้ส่วนหนึ่งด้วยเนาะแล้วก็
อ๋อ ครับ
อืมเขาก็คงอยากเป็นด้วย <laughs> ก็โอเคจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็น่ารัก
อา ครับ
ส่วนมากก็เห็นผ่านมาก็คุยเก่งๆทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับ
<laughs>
น้องซามีความตั้งใจที่จะศึกษาด้านการตลาด เพื่อจะกลับมาพัฒนาหมู่บ้านของตนเอง ให้มีคนมาเที่ยวมากขึ้น และสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกด้วย
ก็ก็น้องเขาน่ารักดีค่ะเออแล้วก็อย่างน้อยก็น้องเขาแบบจะช่วยครอบครัวแล้วก็น้องเขาแบบช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะน้องก็แบบได้มีตังค์ใช้ช่วยครอบครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
หากสิ่งเหล่านี้ได้รับการส่งเสริม ก็จะทำให้พวกเขาสามารถปรับตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงได้
นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆต่อยอดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาชุมชนของตัวเองต่อไป นี่คือมุมมองส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมือง C Reporter จากกลุ่มเครือข่ายลัวและปกาเกยอ ซึ่งเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องศักยภาพของเยาวชนค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง C Reporter โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้อีกครั้งในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยงไทย พี บี เอส สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ